สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกแปด ครับ เวลาประมาณ หกโมงเย็นนะครับผมเพิ่งสอนกีตาร์เสร็จนะ มีท่านหนึ่งถามมาว่าอยากขอแบ่งกีตาร์โปร่งนะครับ ผมเลยแนะนำตัวนี้ไปครับผมมีกีตาร์โปร่งสิบสองสายนะมันหายากนะสิบสองสายครับผมจะมีอยู่สามตัว นะครับมีแอเรียอีกตัวนึงอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับแล้วนั้นก็จะเป็นมอริสยามาฮ่า ยามาฮ่าสายจะสูงยังไม่ได้ทำทำ touching นะครับตอนซื้อมาคนขายบอกว่า touching ดีจริงมันไม่ดีมันสูงต้องทำก่อนแล้วก็มอริสรุ่นเก่า เป็นโปร่งไฟฟ้านะครับ สาย touching สูงนะครับถ้าใครสนใจนะอยากเอาไปทำ touching เองก็ทักมาได้นะครับราคาไม่แพงครับ พอดีผมพูดไม่ค่อยชัดนะปากผมไปถอนฟันมาแล้วก็ผ่าเหงือก นะครับ มาดูตัวนี้กันครับเดี๋ยวผมจะให้คุณดูนี่ครับตัวนี้ครับซูซูกิ Made in Japan เสียงดีมากเป็นตัวเดียวที่มีสายครบเลยนะครับ สิบสองสายมันหาซื้อยากครับ แล้วตัวซูซูกิเนี่ยเป็น เป็นตัว abalone เลยนะครับไม่ใช่สีเขียนนะ เป็น abalone ฝังลงไปเลยนะครับอีกตัวหนึ่งผมจะเป็น Elite นะครับญี่ปุ่นเหมือนกันอันนี้แพง แต่ตัวนี้จะใส่แค่หกสายเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันเนาะอันนี้ให้มาให้มาดูว่าเนี่ยมันมีอยู่จริง เอ่อผม Facebook กีตาร์สันโดษนะครับ ถ้าใครจะซื้อกับผมแล้วไม่กล้าซื้อคุณไม่ต้องซื้อกับใครแล้วครับโปรไฟล์ผมชัดเจนผมเป็นอดีตศิลปินเนาะ ออกอัลบั้มกับวงไอศครีมนะครับแล้วก็เล่นกับพี่เป้ไฮล็อกอีกสามอัลบั้มนะครับ ถ้าคุณไม่กล้าซื้อกับผมไม่ต้องซื้อกับใครแล้วครับคลิป YouTube ก็แพ็คแน่นหนาเดี๋ยวเราไปดูกีตาร์ตัวนี้ข้างนอกกันครับสวยมาก สวัสดีอีกครั้งนะครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกแปด นะครับ Facebook กีตาร์สันโดษครับ อันนี้เป็นช่อง YouTube ของผมเองนะครับ หยิบกีตาร์ออกมาจากในห้องเก็บของแล้วนะครับกีตาร์ Suzuki Made in Japan นะครับ สิบสอง สายนะครับปีเก่านะครับ อ่ามาดูสภาพกันครับ ไอ้เรื่องท้องป่องไม่ป่องคุณดูเองนะครับผมไม่ได้เป็นนักเล่นกีตาร์โปร่งที่แบบ เชี่ยวชาญมาดูเหมือนส่องพระต้องท้องป่องไม่ป่องอะไรเงี้ย ผมไม่ได้สนใจขนาดนั้นหรอกครับเล่นได้ไม่แพงเสียงดีจบแล้วครับ นะคุณดูเลยองศาของของมุมกล้องไม่ได้มีหลอกอะไรนะครับ อ่าสภาพดี นะครับ สภาพดีแต่ว่ามีรอย ตามอายุการใช้งานนะครับริ้วรอยโดยทั่วไปนะครับ สวยมากครับ กีตาร์สิบสองสายที่ผมชอบนี่คือหนึ่งเลยนะครับ bridge มันแข็งแรงมากกว่ากีตาร์หกสายแน่นอนเพราะมันต้องรองรับสิบสองสาย เพราะฉะนั้น body มันถูกออกแบบมาแบบใหญ่แล้วแข็งแรงมาก หัวก็เช่นกันยาวกว่าและไม้ด้านหลังคอแข็งแรงกว่ากีตาร์หกสายครับ เราไม่เล่นสิบสองสายก็ได้เราสามารถใส่แค่หกสายก็เป็นกีตาร์หกสายได้แต่เสียงมวลมันเยอะกว่ากีตาร์หกสายครับ อ่าครับด้านหน้าสภาพรอยก็ถือว่าโอเครับได้นะครับ อ่าดูร่องรอยนะครับ นะครับดูร่องรอยของการบักร่องบักอะไรนะครับ ให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เวลากล้องมันซูมมันจะไม่ค่อย contrast เลย มันเป็นกล้องแบบว่า ถ่ายวิดีโอชัดอะพอซูมมันจะไม่ค่อยชัด ตรงนั้นเขียนไว้ in Japan นะครับ นั่นนะครับ ตรงกระดาษนั่นนะเดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งให้ดูแล้วกัน นะครับมันเขียนไว้ in Japan นะ Suzuki Guitar นะครับ อืมมัน contrast ไม่ได้ เดี๋ยวนะ โมเดลนะครับ อ่าได้ละ F หนึ่งแปดศูนย์ Nagoya Japan นะครับ Suzuki Guitar นะครับ Nagoya Japan ป้ายแบบเก่าโบราณมาก ขอบสวยมากนะครับ เสียงกังวานสะใจครับ touching มันจะเตี้ยแป๊กเลยเต็มที่ไม่ได้นะครับกีตาร์พวกนี้มันก็อายุมากแล้วนะครับ สามสิบสี่สิบ ปีแล้วครับ มันก็ปรับได้ประมาณหนึ่งแต่นี่ก็ถือว่าไม่สูงมากนะครับ นะครับสิบสองสายถ้าสายที่เตี้ยไม่พอครับมันไม่กังวาน นะครับ พอเล่นได้ครับ เล่นไม่ง่ายปือแต่ก็ไม่ได้ยากเย็นจนเกินไป นะครับ แล้วก็ inlay เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ สวยมาก abalone สี่เหลี่ยมแล้วก็ abalone เก่ามากแล้วอะสวยมาก เห็นไหมครับ สวยมากคุณจะไปหาที่ไหนเนี่ยแล้วหัวมันยาวใหญ่เห็นไหมครับ แล้วมันเป็นรุ่นสูง เพราะว่าตัวโลโก้ซูซูกิเนี่ย มันเป็นโลโก้ที่ฝัง abalone ลงไปนะครับ ไม่ใช่สีเขียนนะ มันจะมีรุ่นธรรมดาก็คือเป็นรุ่นที่เอาสีมาเขียนเป็นซูซูกิเป็นสีทองสีเงินธรรมดา อันนี้เป็น abalone ฝังนะครับ พวกรุ่น abalone ฝังเป็นรุ่นดีครับ นะครับลูกบิดอาจจะไม่เดิมนะครับ ตรงนี้จะเป็นกีตาร์ปีเก่านะ Steel Reinforced คุณคงเคยเห็นนะพวกกีตาร์ area ปี เจ็ดสิบ เก่าๆอะ Steel Reinforced Neck Reinforced Joint อะไรของเขาเนี่ยครับ โอเค อ่าสายสูงประมาณนี้ครับ นี่ครับข้างล่างนะ ข้างบนก็ปกติครับ เหล็กปรับคอมันอาจจะปรับไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับนะกีตาร์พวกนี้มันนานและอายุอานาม ลายไม้สวยมากนะครับ ร่องรอยริ้วรอยตามธรรมชาติของเขาเลยครับโอ้แต่สวยมากเลยนะ ร่องรอยริ้วรอยขีดข่วนนะครับ อ่าบั้นท้ายนะครับ สวยมาก นะครับบั้นท้ายก็มี หมุดสายสะพายด้วยนะครับ อ่าริ้วรอยนะครับโอ้ไม้มันสวยเนาะ อ่าประมาณหนึ่งนะ เอาละทีนี้มาดูด้านหลังกัน ตัวใหญ่ครับแข็งแรงมาก เดี๋ยวผมขอซูมโอเค นะครับ ริ้วรอยนะครับแต่ไม้สวยมากเลยนะ ริ้วรอยนะครับคอแข็งแรงสมบูรณ์ไม่มีหักนะครับ นี่ครับ คอใหญ่แข็งแรงครับ เสียงดีนะครับ ไม้คล้ายๆมาฮอกเลยเนาะ ลูกบิดน่าจะเดิมนะหรืออาจจะไม่เดิมบางตัวก็ไม่ทราบนะครับแต่ก็ดูแล้วมันเป็นก็เป็นลูกบิดรุ่นเก่าๆเหมือนกีตาร์มายานะครับ สิบสองสายนะครับนิ้วลอยที่หัวนะครับกีตาร์หนักนะ โอเค เรื่องเสียงหายห่วงอยู่แล้วครับมันสุดยอดอยู่แล้วอ่าตัวนี้จะให้ดูครับนี่ก็เป็นกีตาร์ ที่ผมใช้อัดเสียงอยู่ก็เป็น Sigma นะครับ Sigma Guitar by Martin นะครับ ผมใส่มันเป็นกีตาร์สิบสองสายแต่ผมใส่แค่หกสายเห็นไหมฮะ เสียงดีครับ คือกีตาร์สิบสองสายเนี่ยหัวมันแข็งแรงและ body มันแข็งแรงกว่ากีตาร์หกสายนะ พอเวลาเราใส่หกสายปุ๊บเนี่ยเสียงมันสั่นสะเทือนดีกว่านะครับ นี่ครับ อ่านี่ครับ ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับยืนยันอีกครั้งนึงครับวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนหกแปดผมจะลองออกมาเล่นให้ฟังนะครับ จริงๆง่ายๆนะเวลาผมจะอัดเสียงเนี่ยไม่ต้องไปเจาะภาคไฟฟ้านะคุณซื้อ pre มาอันนึงอ่ะ เดี๋ยวนี้ถูกๆก็ใช้ได้แล้วนะครับ เจ็ดร้อยห้าร้อยสามร้อยก็ใช้ได้นะครับต่อเข้าไปแล้วมันจะมีแจ็คออกมาให้เราแล้วก็ไปเสียบกับแอมป์แค่นั้นเองครับมันก็จะดังเป็นโป่งไฟฟ้าได้แล้วนะครับ สายมันผมบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ได้ทัชชิ่งเตี้ยแป๊กเล่นง่ายนะคุณต้องปรับตัวเล่นกับเขานะครับ แล้วกีตาร์พวกสิบสองสายเนี่ยเสียงมันกังวานมากตอนนี้ผมใช้หูฟัง iPhone เห็นไหมครับ หูฟัง iPhone เป็นไมค์รับเสียงแล้วก็คุณจะได้ยินกีตาร์ผ่านแค่หูฟังแค่นี้ครับไม่มีการต่อแอมป์ สายเปล่าๆนะครับมันตั้งคู่กันอย่างนี้ เสียงเวลาดีดจะกังวานมากเพราะตัวกีตาร์มันใหญ่และเสียงมันหนามันจะกังวานเหมือนเป็นออเคสตราเนี่ย อีทั้งคู่นะครับ นะครับเสียงมันนะครับทีนี้หูฟังมันจะได้ยินชัดไหมนะมันคงไม่ได้ยินชัดหรอกนะ นะครับ มันพอเล่นเอาถ้าชิ่งมันพอที่เราจะปรับตัวเล่นกับเขาได้นะครับมันอาจจะแบบไม่ได้โค้งตามเฟดมากหรืออยากให้มันโค้งมากไปให้ช่างเก่งๆทำ นะครับ มันทำยากนะครับ แล้วคอของกีตาร์ญี่ปุ่นเก่าๆสามสิบสี่สิบปีพวกนี้มันขันได้ไม่เต็มที่หรอกไปขันมันมากๆมันก็ตีบอีกใช่ไหมฮะเอาประมาณนี้ก็พอแล้วไม่ได้สูงมากครับพอเล่นได้เป็นกีตาร์ตีคอร์ดก็เพราะ picking ก็เพราะ นะครับ ผมจะลองเล่นให้ฟังนะครับ แค่เล่นคอร์ด D ธรรมดายังเพราะเลยอะ มันเป็นเหมือนเสียงประสาน ตรงกลางๆนี้มันจะสูงนิดนึงนะครับอาจจะเล่นยากในแรกๆนะเพราะเรายังไม่เคยจับสิบสองสายใช่ไหมก็เล่นเหมือนปกติเอานิ้ววางลงไป แค่เราจับคอร์ดตีจับคอร์ด G strum เนี่ยเสียงมันก็พอกว่ากีตาร์โปร่งธรรมดาไม่รู้กี่สิบเท่าแล้วครับ สายเพี้ยนนิดหน่อยนะครับ เวลาโซโล่ก็จะเล่นยากนิดนึงมันจะมีสองเส้นนะเขาจะนิยมไว้ picking หรือว่าเล่นคอร์ดนะครับแต่ถ้าโซโล่ก็โซโล่ได้นะครับมันจะกลายเป็นมีสองเสียง อะคูสติกสูงสุดครับ สนใจก็เดี๋ยวติดตามชมที่ Facebook นะครับสอบถามเข้ามาก็ได้ครับราคา พอเดี๋ยวขายถูกเกินไปเดี๋ยวมันจะเสียราคาคนอื่นเขาด้วยครับ ดูแลด้วยใจครับ คร่าวๆพอนะครับ ไม่เน้นขาย <laughs> ขอบคุณมากนะครับ ไม่อยากหายใจ